สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนในเวลา 4 ทุ่ม 32 นะครับ มันจะพร้อมยัง
ฮะ ที่อะไรเนี่ย
มันแซงดาวผมไปแล้วด้วยซ้ำน่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีคนแบก
มีพี่ขอเข้าทีมมา สวัสดีพี่จำได้ไหมอะพี่
ใครครับเนี่ย
จำผมได้ไหม
เขาคือใครปลากะหรี่
พี่จำผมได้ไหม อ๋อลืมเปลี่ยนชื่อไง มีผู้เล่น001อะ ผู้เล่น001แต่เราเปลี่ยนชื่อไปแล้ว โอ้พี่เราแอดกันในแชทอะจำไม่ได้เหรอวะ ไอ้ช้างอะไอ้ช้างอะ โอ้ โหติด ติดตาละลิติดเออ
โอ้ VIP 8ซะด้วยโอ้
ช้างแบบนี้มันเป็นเรียน ไม่ได้เข้านานเกินไปไม่เคยรับเลยอะ ไปให้คนมาเล่น ไอ้ที่หนูอะ
แพ้เลย
อะไรวะ เออนั่นแหละที่หนูเชิญทำคลิปอะที่หนูชวนทำคลิปอะคลิปเนี่ยคลิปอะไรมันจะมีตอนนั้นหนูชวนทำคลิปแล้วพี่บอกว่า
เอ้ยเอ้ยเน็ตติดเหลืองเอ้ยเอ้ยเอ้ยเน็ตติดเหลือง ไอ้เน็ตติดเหลืองโอเค
เอ้ย ติด 22เอ้ยเอ้ย 23 อายุยา ยา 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 นะอายุอะไรนะ สองเออเลย
หาท่าทางแป๊บนะครับทุกคน
จำได้ก็พี่ไม่เปิด โอ้โห ที่ไอคนที่มันชื่ออังุ่นนะก็ถึงนี่แหละ
ฝั่งนั้นไม่ใช่
ที่เราคุยกันในแชทอะพี่จำได้หรือเปล่า จำไม่ได้นะพี่ไม่เมมชื่อไว้วะ เท่าเลยจำไม่ได้เออได้แหละ22ก็ต้องทำงานแล้วเนาะ เอ้ยหาทางครับ เออ อัดคลิป ตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่ เล่นเป่าวิ่งจริงๆ แล้วก็ ย้ายคลิปแล้วอ่ะ ย้ายคลิปแล้ว เอ๊ะ พี่ทิวเขาไปไหนวะ พี่ทิวเล่นกับเมียนะคะ เขาจำกูไม่ได้ กูท้อเลย เล่นต่อเลยเปล่า ต่อเลยเปล่า
ลุยโลดครับ ลุยโลด ลุยโลด
ไอ้ยายา ตาติโน่กู ตาติโน่กู
อ๋อ มันเล่นทัสเซีย ถ้าผมพูดเบาไปนิดนึงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ พอดีมันดึกแล้ว ไม่อยากเสียงดัง
บอกว่ากูเด็กเปรต มึงอ่านชื่อกูดีๆ กูเด็กเวรครับ
นะ เดี๋ยวผมแปะช่องมันไว้ให้นะครับ ไอ้
สถานีต่อไป โปรด
อยู่ในโหมด เบอร์ 4 แปะชื่อมันไว้ให้ ชื่อช่องมันอะ ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เล่นโง่กราบขออภัย ไม่ได้เล่นนานละ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้ว ใช่ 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 เล่นโง่กราบขออภัยด้วย
ได้เลย ได้เลย เหี้ย เปิดไมค์แบบไหนเนี่ย
อู้ เลือดกูยัง
ครึ่งหลอดเพื่อน ชิวๆ ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
ถือว่าผมยังอยู่ปลอด เออ แหลกมาก
เออ มันใช้เคียวฟาด มันใช้เคียวฟาด วิ่ง เออ มันใช้เคียวฟาด จะลาผีเหี้ยนะที่มึงอะ
ไม่ได้ล้าคิวนะ ก็ดาเมจ 718 นะ ไม่ได้ล้าใครนะ ก็ไม่ได้รักใครจริงๆนะ
กูอยากได้ แต่ว่าปีนั้นกูไม่ได้เล่นจนหัวใจเขามันขึ้นยากมากมั้ง กูจะดันถึงขึ้นแดงอ่ะที่รู้อ่ะ
เออ ไม่ต่างกันหรอก กูไม่ได้เปิดไมค์นะ เออ ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับ ไปว่าอัดคลิปอยู่
ตายตายเพื่อน เพื่อน กูจะตายแล้วเพื่อน
จะตายอะไร เลือดเต็มตั้งเยอะ
เฮ้ย มันตั้งไอ้วอลขับพ่อมึงไง เหี้ย กูจะยิง ลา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  มันตายคู่ ตายคู่ ตายคู่ กูตายจ้า
โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละดีเนาะเพื่อน
โอ้ย โอ้ย พี่ไหนหัว ไม่ได้คิวเลยอะ เจสมา
มาเด มึงกับกูไม่ต่างกัน
ตายไปเลย มึงตายไปเลย งอด งอด
มาเด มึงกับกูไม่ได้ต่างอะไรกันมากอะ
ใจเย็นเบอร์ 2 นะ โก
เฮ้ย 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 โอ้ กูออกวงมาทำไมอ่ะ เออ สวย
เหี้ยอะไรอ่ะเพื่อน ตายเฉยเลยทีนี้
แล้วกูออกวงไปทำอะไรวะเมื่อกี้
XM8 เล่นไหม XM8 เล่นเปล่า เอามาให้น้องได้นะ
ไม่ให้
โอ้ยดอก เองก็ได้ค่ะ
ขอของหน่อย
แทงดาวกูไปแล้วอย่าง
ข้างหน้าหนึ่งตัว ข้างหน้าหนึ่งตัว บุกเลย บุกเลย หนึ่งตัว หนึ่งตัว เหี้ยเว้ย ไปจริงเหรอ
ร่วงคู่ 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 ร่วงคู่เว้ย ร่วงคู่ มันจะเอาแล้วนะ มันชุบ มันชุบเพื่อน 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 อยู่นี่ กูอยู่ กูอยู่ กูมาชุบอยู่ มันอยู่หลังเสา มันอยู่หลังเสา อยู่หลังเสา อยู่หลังเสา หลังเสา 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 มันใช้มีด 40 มันใช้มีด 40 ระวัง สวย
ถ้าใครเปิดไมค์วะ ถ้าใครเปิดไมค์วะ กูเปิดไมค์ เหี้ยอะไรเปิดไมค์
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
กูเปิดเอง กูเปิดเองอะ ทำไมอะ โอ้ ชีวิต
โอ้ย ใครเปิดไมค์ พี่ดูกูเอ๋อแดกอยู่ ไม่ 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 กูอึ้งไอ้เหี้ย เหี้ย อีหุบปาก วิ่งเลย ไม่ตายเลย วิ่งไป โอ้โห ไม่มีสักตัวเลย อุ้ย เหี้ย ไอ้จริง
เขาเรียกว่าสองนัดตาย เขาเรียกว่าสองนัดตาย เอาเดแบกจัด
โอ้โห
สามดาวสักที
กูร้องอะ
ดาเมจ 891 ไม่ได้คิวเลย
ได้เปล่าวะ ไม่ได้ดู รีบกดออก
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดด้วยนะ ลงแบบเพียวๆ เดี๋ยวไว้มีต่อ EP 2 นะครับ บ๊ายบาย